สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สอง ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้เอ็มเบลโบบอกเลยว่านำทัพหมอผี แต่ว่ารายชื่อโอนาน่าในการลุยศึก AFCON ในครั้งนี้ เมื่อหมอผีแคเมรูนประกาศรายชื่อนักเตะในการลุยศึกรอบสุดท้ายกับแอฟริกันคัพออฟเนชั่นออกมาแล้วนำทัพมาโดยไบรอันเอ็มเบโมแต่ว่าไม่มีองเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของฝั่งแมนยูมาร่วมทีมเลย โอนาน่าถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นในกับทางของทรัปซอนสเปอร์ทีมในลีกตุรกียืมใช้งานในฤดูกาลนี้ หลังจากที่มาอยู่ในแผนการการทำทีมของกุนซือโรเบนอาโมริมที่เลือกเชื่อมั่นในผู้รักษาประตูคนใหม่ อย่างทางด้านของเซนเนอร์บราเมน การถูกโผทีมชาติในครั้งนี้นะฮะ โอนาน่าได้สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าเขาเองนั้นได้รับการคาดหมายว่าจะติดทีมชาติไปแข่งขันรายการนี้ที่โมร็อกโก ซึ่งก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งนายทวารในวัย ยี่สิบเก้า ปีลงเฝ้าเสาให้กับทัพหมอผีไปแล้วมากถึง ห้าสิบสาม นัด และก็ลงเต็ม เก้าสิบ นาที ในเกมรอบรองชนะเลิศในศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกที่พ่ายต่อคองโกไป หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ส่วนการเล่นให้กับแทรบซอนสเปอร์ได้ลงเฝ้าเสาไปแล้วมากถึง สิบ นัด นับตั้งแต่ที่ย้ายแบบยืมตัวจากคณะของฝั่งแมนยู โดยเก็บไปแล้วมากถึง สาม คลีนชีต ขณะที่แข้งดังอย่างอื่นอย่างคณะของไบรอันเอมเบโมกองหน้าของฝั่งแมนยูและก็คาร์ลอสบาเรบากองกลางดาวรุ่งของไบรตัน ซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมด้วยค่าตัวที่เรียกว่ามหาศาล มีชื่อติดทีมหมอผีตามปกติ โดยการประกาศรายชื่อทีมชุดนี้เกิดขึ้นในวันเดียวกับที่สหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนนั้นสั่งปลดมาร์คไบรท์ผู้จัดการทีม ซึ่งเหลือเวลาเพียงแค่ สาม สัปดาห์ ก่อนที่พวกเขาจะพบกับกาบอง ในช่วงนัดแรกในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น โดยคนที่เข้ามาคุมทีมแทนก็คือเดวิดปากูในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้เอ็มเบลโมนะครับบอกได้เลยนะว่าไปลุยศึก AFCON ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย แมนยูต้องวางแผนยังไงดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีเปิดศึกราชันบาซ่าแย่งแบ็กซ้ายแฟรงก์เฟิร์ตนะ โดยกันที่แมนยูและก็เรอัลมาดริดและก็บาร์เซโลนาเปิดศึกนอกสนามในการแย่งชิงตัวนาธาเนียลสปราวแบ็กซ้ายฟอร์มร้อนแรงของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โดยฟอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานข่าวในครั้งนี้ บอกว่านาธาเนียลบราวน์กองหลังไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นกำลังเนื้อหอมสุดขีดนะฮะได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทั้งยุโรป ซึ่งแข้งวัยสองปีรายนี้เพิ่งจะก้าวไปติดทีมชาติเยอรมนีชุดใหญ่ และก็ถูกบรรลุในรายชื่อเป้าหมายหลักของเรอัลมาดริดสำหรับตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยแมวมองของราชันชุดขาวเองได้ติดตามฟอร์มของบราวน์อย่างใกล้ชิด โดยมีการรายงานข่าวไปว่าซุ่มดูฟอร์มของเขา ล่าสุดในเกมที่พบกับโคโรนชและก็อาตาลันตา นอกจากเรอัลมาดริดแล้ว บาร์เซโลนาก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังในตัวของดาวเตะรายนี้ ขณะที่แมนยูก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในขณะนี้เช่นเดียวกัน โดยแหล่งข่าวเองก็ระบุนะว่าต้นสังกัดปัจจุบันอย่างไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเชื่อมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านักเตะรายนี้จะย้ายออกจากทางด้านของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ โดยมาคุชโครเซอร์ผู้อำนวยการของกีฬาของอา สโมสรน่าจะตั้งค่าตัวอยู่สูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร เพื่อจะแลกเปลี่ยนกับการปล่อยตัวแบ็กซ้ายเนื้อหอมรายนี้นั่นเองนะ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ใครจะได้ไปราชันแมนยูหรือว่าบาร์เซโลนา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อึ้งเลยนะ บรูโน่เผย เรื่องคาดไม่ถึงหลังแมนยูแซงชนะพาเลซขึ้นที่เจ็ดในพรีเมียร์ลีกโดยงานนี้อึ้งทึ่งเสียวนะครับเมื่อทางด้านของทางฝั่งบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนยูได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่บุกไปแซงชนะคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่งทั้งที่โดนนำไปก่อนในช่วงครึ่งแรกจากจุดโทษของชองฟิลิปมาเตต้านาทีที่สามสิบหกแต่ว่าแมนยูเองก็มาได้ทั้งสองประตูในครึ่งหลังจากลูกฟรีคิกโจชัวเซอร์ซีเก็บบอลยิงมุมแคบเข้าไปนาทีที่ห้าสิบสี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้และก็เมสันเมาท์ได้บอลจากการเคลียร์ฟรีคิกสั้นๆของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก่อนจะกดเทสเสาแรกนาทีที่หกสิบสามส่วนด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั้นพูดถึงชัยชนะของแมนยูเหนือคริสตัลพาเลซในเกมนี้ครั้งนี้บอกว่าครึ่งแรกนั้นเราเล่นบอลเข้าไปหน่อยและก็เล่นตามจุดแข็งของพวกเขาเราทำได้ไม่ดีในการเล่นบอลจังหวะสองและพวกเขาเองก็รอจังหวะนั้นอยู่แต่ว่าเรานั้นเปลี่ยนไปในครึ่งหลังเล่นบอลจังหวะสองได้แข็งแกร่งขึ้นและก็เล่นบอลกับบอลได้ดีขึ้นกัปตันแมนยูยังยอมรับบอกว่าเขาคาดไม่ถึงว่าโจชัวเซอร์ซีจะทำประตูได้ในลูกตามตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งหัวหอกทีมชาติเนเธอร์แลนด์เองนั้นก็พักบอลจากฟรีคิกของเขาในเขตโทษจนเหลือมุมแค่นิดเดียวแต่ยังซัดผ่านมือเดนแฮนเดอร์สันเข้าไปได้ซึ่งบรูโน่กล่าวบอกว่าเป็นประตูที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากผมไม่คิดเลยนะว่าโจชัวจะยิงมุมจากมุมมุมนั้นได้แต่ผมรู้ถึงคุณภาพของเขาเราเคยทำการฝึกแบบนั้นอยู่แล้วและวันนั้นเขาก็ทำแบบนั้นได้อีกครั้งผมภูมิใจมากกับวิธีการที่เขาจบสกอร์ได้กองหน้าต้องการประตูโจชัวไม่ใช่นักเตะแบบนั้นเพราะเขาชอบช่วยทีมสร้างเกมพลิกเกมและก็คอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมแต่การทำประตูทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นจบเกมนี้แมนยูเก็บเพิ่มเป็นทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด แต้มขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนส่วนคริสตัลพาเลซนั้นแพ้คาบ้านนัดแรกในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้มีทั้งสิ้น ยี่สิบ แต้มเท่าเดิมหล่นมาอยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนในครั้งนี้เรียกว่างานนี้อะไรไม่เคยเจอก็จะได้เจอนะฮะในยุคสมัยนี้นั่นเองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่อเมสันเมาท์คำรามแมนยูพร้อมท้าชิงตำแหน่งท็อปโฟร์ใครหน้าไหนก็อย่าขวางโดยงานนี้เมสันเมาท์ได้กล่าวว่าโอเคผลงานของเรานั้นยังคงไม่อาจที่จะคงเส้นคงวาในครั้งนี้มากมายสักเท่าไหร่นักมันยังคงขึ้นขึ้นลงลงแต่ผมคิดว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะทั้งผลงานของผมเองและก็ของทีมด้วยซึ่งเรานั้นต้องพยายามทำผลงานในครั้งนี้ออกมาให้ดีอย่างต่อเนื่องและนั่นมันสำคัญมากใช่เลยครับเกมกับเอเวอร์ตันมันยากลำบากสำหรับเราแต่เกมกับพาเลซนั้นเราทำงานอย่างหนักและก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากจริงๆผมเชื่อนะว่าเราพร้อมแล้วที่จะท้าชิงพื้นที่ท็อปโฟร์ในครั้งนี้ทั้งนี้แมนยูปัจจุบันนั้นอยู่อันดับที่เจ็ดนะฮะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มจากผลงานชนะไปหกเสมอสามและก็แพ้ไปสี่เกมด้วยกันซึ่งก็มีแต้มตามหลังอันดับสี่อย่างวินราเพียงแค่สามแต้มในครั้งนี้เท่านั้นเองนะก็เป็นว่างานนี้เมสันเมาท์บอกว่ามาเลยใครหน้าไหนก็เข้ามา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูมีเสียวอยู่นะเมื่อแมนซิตี้โผล่ทาบทามแอนเดอร์สันส่งแมวมองดูนับสิบครั้งโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแมนยูอย่ารอช้าจะได้ไหมนะครับเมื่อแมนยูอาจจะพลาดเป้าหมายใหญ่หลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าในการแย่งตัวเอริชแอนเดอร์สันส่งแมวมองตามดูฟอร์มกว่าสิบนัดขณะที่นักเตะนั้นมีใจเลือกจะย้ายซบเรือใบซะมากกว่าผีแดงแม้ฟอเรสต์ตั้งค่าตัวสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็ตามทีแมนยูสอกเขาพลาดได้เป้าหมายคนสำคัญไม่น้อยเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้กระโดดเข้ามาชิงตัวเอริชแอนเดอร์สันถึงขนาดตั้งธงกระชากมาร่วมทีมให้จงได้หลังส่งแมวมองดูฟอร์มกองกลางทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างต่อเนื่องมากกว่าสิบครั้งแล้วแถมนักเตะสนจะซบเรือใบมากกว่าผีแดงซะอีกแมนยูภายใต้การคุมทีมของบริเวณอามาริมนั้นถูกสื่อระบุว่ามีแผนในการคว้าแอนเดอร์สันมาร่วมทัพแต่อาจจะต้องควักจ่ายสูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อโน้มน้าวใจให้เจ้าป่ายอมปล่อยตัวคีย์แมนคนสำคัญในครั้งนี้ออกไปนอกจากทางด้านของผีแดงแล้วหลายสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวสนใจอดีตมิดฟิลด์ทีมนิวคาสเซิลเช่นกันกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสกายสปอร์ตรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองของผีแดงเองนั้นมีโอกาสจะได้ขุนพลทีมชาติอังกฤษไปร่วมก๊วนมากที่สุดเนื่องจากว่าเป๊ปกาเดียรากุนซือสเปนิชนั้นประทับใจฝีเท้าของดาวเตะในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เป็นอย่างสูงโดยในขณะเดียวกันสกายเองก็เสริมด้วยนะว่าเบอร์ใบสีฟ้าวางตัวแอนเดอร์สันเป็นเบอร์หนึ่งในลิสต์ในการเสริมทัพและก็ส่งทีมแมวมองมาเข้าดูฟอร์มของเป้าหมายคนสำคัญมากกว่าสิบครั้งแล้วเช่นกันโดยโอโกวิอาน่าผู้ในการของถิ่น เอ ที อาร์ Stadium พร้อมเดินเกมอย่างเต็มที่เพื่อจะทำให้กราดิโอล่านั้นสมหวังแมนซิตี้ตกหลุมรักเอเรียชแอนเดอร์สันฮูโกวิอาน่าและก็แมวมองรายอื่นๆของสโมสรดูฟอร์มมิดฟิลด์ชั้นยอดมากกว่าสิบครั้งแล้วนับตั้งแต่เปิดซีซั่นโดยสกายได้เปิดเผยถึงสถานการณ์ของสตาร์ทีมเจ้าป่าซึ่งก็มีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพัน ยี่สิบเก้า นอกจากนี้แล้วสื่อเจ้าดังกล่าวเสริมด้วยบอกว่าหากฟอเรสต์พร้อมที่จะปล่อยตัวแอนเดอร์สันสนใจย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้มากกว่าแมนยูใช่หรือไม่และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ